ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ
เทียมราช เรวเฮอาราอิ ชวสิทธิ์ทรัพย์สกุลผล และสมคิดชำนาญศิลป์นะครับ โดยมีเนลสัน
ทีมเยือนนะครับก็ อยู่ในชุดขาวขณะที่สุโขทัยเจ้าบ้านอยู่ในชุดแดงครับเมืองทองเป็นฝ่ายเขี่ยบอลก่อน บุกจากซ้ายไปขวานะครับในจองท่านผู้ชมวีระเทพป้อมพันธ์ ขวางสั้นแล้วเจริญศักดิ์ไหลสั้นๆมาจังหวะนี้วงศกรชัยกุลเทวินแทงมาเอาแล้วครับหลุดเดี่ยวมาในจังหวะนี้พอละเมศหลบมาโอ้โหไม่ได้ยิงแล้วครับแบบนี้ แล้วก็เปิดลูกนี้เข้ามาวิลเลียนพ็อปจับแล้วซัดโอ้โหชนเสา ไม่ได้ประตูขึ้นนำครับเมืองทองโอ้โห
เดี๋ยวดูจังหวะนี้นี่หลุดขึ้นมานะครับ หลุดขึ้นมาแล้วเหมือนเจ้าตัวพยายามจะล็อกหลบครับ พอล็อกหลบแล้วโดนบีบมุมไป ไม่มีช่องยิงแล้ว จ่ายให้กับวิลเลียนพ็อปก็เกือบจะยิงเข้าเหมือนกันนะครับ เล็งไปที่เสาแรกแต่ว่าชนเสาเฉยเลยครับลูกนี้ ใกล้เคียงกับการ
คุณเทวิน คืนกลับมาวีระเทพยัดเข้าไปจังหวะนี้ปรเมศอ้าวมาเข้าทางวงศกรไหลให้พ็อปพ็อปหลุดแล้วก็หาจังหวะซัดลูกนี้เรียบร้อยไหมไม่เข้าอีกครับชนเสาโอ้โห
พ็อปนะครับกับความสามารถเฉพาะตัวแล้วยิงบอลลอดขาปิยราชไปครับตรงนี้ เสียดายที่เหลี่ยมที่ชนเนี่ยมันยังไม่ดีพอที่จะกระเด้งเข้า
จังหวะนี้บอลคืนกลับมาครับอยู่ที่เลอสัน เปิดเข้ามาตรงกลางบาโจบาโจคืนมาชวสิทธิ์ยิงติดบล็อก โอ้โหเจอขวางเข้าไปนะครับลูกนี้ได้เลือกไหลคืนกลับมาให้วีระเทพวีระเทพเล่นสั้นๆสุวิทย์ สุวิทย์ฝากบอลมาป๊อปป๊อปลองยิงมาก็ยังข้ามคานครับ
โอกาสสามครั้งวันนี้ของวิลเลียนพ็อปนี่สร้างความปั่นป่วนได้เหมือนกันครับ แต่ลูกมันพุ่งจริงๆแต่ว่าข้ามคานไปไม่เยอะครับลูกนี้ โอกาสยิงของวิลเลียนพ็อป
วีระเทพหยอดโด่งมาอ้าวพ็อปโมงโอ้โหโดนสกัดไว้ได้ครับโดยชวสิทธิ์
ดูอีกครั้งหนึ่งเปิดมากลายเป็นบอลเข้าศีรษะของวิลเลียนพ็อปพยายามจะมงนะครับแต่น่า
เข้ามาตรงกลางวิลเลียมพ็อป พ็อปเข้ากลางพ็อปเข้ามาพ็อปเปิดลูกนี้ติด ตวัดอีกทีหนึ่งยังไม่ไปไหนปรเมศหยอดมาเจริญศักดิ์หนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหเจริญศักดิ์วงกรครับทำประตูให้กับเมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำนะครับ
เท่ากับว่าถ้ายืนยันการทำประตูเนี่ยเจ้าตัวจะยิงสามเข้าสู่ก้นตะข่ายไปก่อนแล้วครับคือเป็นจังหวะตรงนี้ถ้าจะฟาววิลเลียนพ็อปไหลมาตรงนี้แล้วก็ เตะ ไม่ไม่ขาดนะครับสุดท้ายไปเข้าทางเจริญศักดิ์ได้วอลเล่ลูกดีครับเป็นประตูไป
แต่อัดใส่ครับปรเมศนี่เท้าไวนะครับ
เนี่ยครับยิงตรงนี้หมดสิทธิ์เลยครับเจริญศักดิ์
จังหวะนี้เลอสันเลอสันลูกนี้ไหลสั้นๆแล้วก็ยิงโอ้โหไม่ผ่านมือครับของกรกฎ โอ้โหลูกยิงของชวสิทธิ์
ไหลขึ้นมาเลอสันนะครับหาช่อง คือเป็นจังหวะที่วีระเทพก็พยายามล้มตัวสกัดแล้วบอลเนี่ยไปเข้าทางของชวสิทธิ์ได้จิ้มนะครับแต่มันไม่แรงพอ
เปิดลูกนี้เข้ามาบอลตกแล้วก็ลูกนี้เรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหเรียวเฮอะไรอีกเป็นชวสิทธิ์นะครับขอไป ทำประตูตีเสมอให้กับทางสุโขทัยในช่วงก่อนหมด
มานี่ไม่มีใครล้ำหน้านะครับขึ้นมาแล้วก็ได้โอกาสบอลตกตรงนั้นชวสิทธิ์ได้จิ้มเข้าไปครับ เปิดของเลอสันครับบอลมาถึงชวสิทธิ์แล้วชาร์จเข้าประตูไป
มาโบนินยาเข้าไปตรงเส้นกรอบเขตโทษโบนินยามีตัวเรียกแต่เลือกยิงไม่ตรงกรอบครับโอ้โหเพื่อน เติมมานี่สามคน
หนึ่งครับจังหวะของเนลสันโบนิยานะครับได้โอกาสล็อกแล้วยิง ตอนนี้กลายเป็นใจเนี่ยไปอยู่ที่ฝั่งเจ้าบ้านเหมือนกันครับ ก็ไม่ได้มีใครเป็นรองใครนะครับถือว่าใกล้เคียง
เอาครับสุโขทัยวางยาวเลยครับสลิงคานบอลลอยโด่งมงโดยโบนิยา โดนใครออก โดยเลอสันเทียมราชอ้าวเล่นเร็วไหลมาให้สมคิดโล่งเลยสมคิดเปิดลูกนี้ปัดทิ้งเอาไว้โอ้โหกรกฎไม่รับ
หลอกยิงเลยนะครับสมคิดเหมือนจะเปิดแต่หลอกยิงเลยครับ
โอ้บาโจ
โดนหนุนครับตรงนี้ เปิดขึ้นมานะครับแล้วกลายเป็นจอห์นบัตโจนี่ไปหนุนใส่
เปิดโดยโรยโด่งโด่งมาเอ้าไปแย่งกันเองและจังหวะนี้ซัดโดยการนรินก็ติดบล็อกอีกแล้วพยายามฟ้องแฮนด์บอล ผู้ตัดสินว่าไง เหมือนกับว่าฟ้อง
ดูมุมนี้อีกทีหนึ่งคือน่าจะเป็นบริเวณข้อศอกด้วยครับถ้าดูจากภาพนะครับเดี๋ยวขอดูชัดๆอีกทีตรงนี้ข้อศอกเลยครับ นี่จะได้หรือเปล่า
เนี่ย
คือมัน
มันผิดธรรมเหมือนมันผิดธรรมชาติไปในจังหวะนี้
ครับ
วิ่งเข้ามาแล้วลูกนี้ซัดโอ้โหหลอกให้ทางฝั่งของกิติพันธ์นี่ทิ้งไปทางขวามือตัวเองนะครับแล้วก็ยิงเข้าด้านซ้ายสองประตูต่อหนึ่งครับเมืองทอง
คือก็พยายามจะหลอกว่าจะยิงตรงกลางแต่เหมือนหลอกหน้าเท้าตรงนี้กลายเป็นกิติพันธ์นี่เซถลาไปแล้ว วิลเลนพ็อปหลอกลูกนี้ สองหนึ่ง ครับ เมืองทอง
ผู้รักษาประตูนี่จะเห็น ปอละเมศซัดลูกนี้โอ้โหปัดทิ้งออกมากิติพันธ์ เนี่ยครับต้องยิงเนี่ยต้องให้แรงด้วยนะครับไม่ ดูจังหวะปั่นลูกนี้
คือน้ำหนักทิศทางนี่มันได้เลยครับ แต่ว่ายังตรงตัว
คาน สลิงคานบอมลูกนี้ติดบล็อกอือพอปมาช่วยเกมรับและผู้ตัดสินก็ เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับเมืองทองยูไนเต็ดครับบุกมาเอาชนะสุโขทัย เอฟซี ไปได้
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ